สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ นี่คือภาพของภูเขาทองนะครับที่วัดสระเกศนะถ้าใครยังไม่เคยมีโอกาสนะขึ้นไปนมัสการนะครับก็แนะนำนะ ขณะที่ขึ้นไปนี่ก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทีเดียวนะครับอากาศข้างบนก็เย็นสบายแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ น่าจะไปสักการะบูชานะครับผมมีโอกาสนะไปภูเขาทองนี่ครั้งหนึ่งนะจำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆแล้วน่าจะเป็นช่วงของเทศกาลลอยกระทงนะครับก็มีผู้คนเยอะนะอยู่พอสมควรทีเดียวเพราะว่าค่อยๆขึ้นบันไดไปเรื่อยๆก็จะเห็นผู้คนหนาแน่นนะครับมองลงมาก็เห็นผู้คนข้างล่างเนี่ย รอที่จะหาทางขึ้นนะครับนะเดินวนๆรอบๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำเปรียบเปยนะครับนะใครที่ยังไม่มีโอกาสนะไป นมัสการนะครับภูเขาทองก็แนะนำไปนะครับ เป็นคำเปรียบเปยที่ว่านี้คือว่านะก็เปรียบเสมือนการขึ้นที่สูงนั่นแหละครับนะถ้ายังไม่เคยขึ้นที่สูงเราก็ยังมองไม่เห็นที่ที่ต่ำกว่าฉันใดถูกไหมก็คือพูดง่ายตราบใดที่เรายังไม่นะขึ้นที่สูงนะค่อยๆไต่ขึ้นบันไดไปบนภูเขาทองเนี่ย เราก็จะไม่เห็นข้างล่างใช่ไหมไม่เห็นผู้คนที่กำลังรอคิวจะขึ้นไป นมัสการภูเขาทองยังไม่เห็นผู้คนเอ๊ะเขาทำอะไรกันเขาเดินวนๆเวียนๆอยู่รอบภูเขาทองนะหาทางเข้าไม่เจอนะหรือว่าเขาไม่ได้สนใจนะหรือว่าเขาสนใจอะไรเงี้ยต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นจึงเปรียบเปยนะว่ายังไม่ขึ้นที่สูงนะเราก็ยังมองไม่เห็นที่ที่ต่ำกว่าฉันใดนะครับ คนที่ยังไม่ถึงธรรมนะครับก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปคนอื่นฉันนั้นนะ ที่เล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะถึงแม้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมบ้าง ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์บ้าง นะครับแต่ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ถึงธรรม นะยังไม่บรรลุธรรมนั่นแหละนะยังไม่สามารถน้อมนำธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้สอนไว้นะที่เป็นแผนที่ในพระไตรปิฎกเนี่ย มาปฏิบัติจริงอย่างจังนะแล้วก็เข้าถึงแก่นธรรมนั้นน่ะคือธรรมะแท้ๆนั้นน่ะยังไม่เข้าถึงจิตใจตัวเองเนี่ยนะก็อย่าเพิ่งไป ตัดสินใครนะอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปใครนะ บางทีเราไปด่วนสรุปคนนู้นคนนี้นะโดยการวินิจฉัยของเรานะซึ่งตัวเราเองยังไม่พัฒนาจิตเราให้สูงขึ้น ยังไปไม่สูงกว่าคนที่เราวินิจฉัยเนี่ยมีโอกาสที่วินิจฉัยผิดพลาดได้วิเคราะห์ผิดพลาดได้นะครับต้องระมัดระวังนะนี่เตือนกันด้วยความหวังดี เพราะเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ยกเว้นว่าเจ้าของจิตใจอ่ะเขาจะรู้ของเขาเองนะว่าจิตใจเขาดีจิตใจเขาร้ายจิตใจเขาเป็นกุศลเป็นอกุศล แม้แต่ผู้ที่ถึงธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วเขาก็รู้จิตใจเขาเองนะคนอื่นเนี่ยจะรู้ของเขาเนี่ยยากเว้นแต่ผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าหรือว่ามีอภิญญาญาณบางประการที่สามารถรู้วาระจิตบางประการนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ไม่ 100% นะก็เว้นไว้แต่พระพุทธเจ้าแล้วกันซึ่งท่านจะพยากรณ์บุคคลนั้นบุคคลนี้นะว่าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะเราอย่าเพิ่งไปเที่ยวด่วนนะสรุปตัดสินใครนะครับเปรียบเสมือนกันแหละครับนะยังไม่ขึ้นที่สูง ก็ยังมองไม่เห็นที่ที่ต่ำกว่าฉันใดนะคนที่ยังไม่ถึงธรรมยังไม่ถึงแก่นธรรมเนี่ย ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปคนอื่นฉันนั้น นะครับเพราะบางคนเนี่ย ถือว่าอ่านมามากฟังมามากปฏิบัติมามากนะก็จะไปตัดสินคนนั้นคนนี้ ว่าใช่ไม่ใช่นะถึงธรรมแล้วไม่ถึงธรรมแล้วอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ เพราะว่าการบรรลุธรรมการถึงธรรมเป็นเรื่องของภายในจิตใจนะไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบไม่ได้อยู่ที่ยศตำแหน่งนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าพูดเก่งเทศเก่ง นะครับไม่ได้อยู่ที่ว่ากายทิพย์นะ เขาดูออกดูไม่ออกนะแม้แต่กายทิพย์เองก็ดูไม่ออก นะสำหรับผู้ที่นะถึงธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วนะครับเพราะเป็นเรื่องภายในจิตใจของบุคคลนั้นๆนะที่มีบทสวดว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตินะเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้เฉพาะตนนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงแก่นธรรมนะก็เปรียบเสมือนจิตเรายังไม่ยกขึ้นสู่ที่สูงนั่นแหละ ถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่นะหรือเราเป็นกัลยาณปุถุชนที่มีคุณธรรมสูงกว่าปุถุชนหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะเราไปเที่ยววินิจฉัยคนนู้นคนนี้ด่วนสรุปเนี่ยไม่ดี นะเปรียบเสมือนว่าเรายังไม่ยกจิตเราอะสูงนะเหนือไปกว่าปุถุชนน่ะ เราจะไปตัดสินนะคนนั้นบุคคลนี้เข้าถึงธรรมแล้วแก่นธรรมแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความประมาทอยู่นะครับบางทีไปตัดสินผิดนะไปปรามาสบุคคลนั้นบุคคลนี้ก็ไม่ดีนะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อเพียงแค่เปลือกภายนอกนะเครื่องแบบก็เชื่อไม่ได้ยศตำแหน่งก็เชื่อไม่ได้นะครับการแสดงเทศนาเก่งก็เชื่อไม่ได้อีกนะพิสูจน์มาแล้วจากข่าวสารที่เราฟังนะครับบางท่านพูดเก่งเทศเก่งจดจำคำสอนครูบาอาจารย์มาดีหมดเลยแต่สุดท้ายผิดศีลผิดธรรมวินัยก็เห็นอยู่มากมายนะครับเปรียบเทียบดูนะครับยังไม่ขึ้นที่สูงก็ยังมองไม่เห็นที่ที่ต่ำกว่าฉันใดคนยังไม่ถึงธรรมก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปคนอื่นฉันนั้นนะคล้ายๆแบบนี้นะครับเรายังไม่ขึ้นที่สูงเราก็ยังไม่เห็นข้างล่างทั้งหมดนะก็เหมือนกับผู้ที่ยังจิตยังไม่สามารถยกขึ้นสู่โลกุตตรธรรมนะครับเราไม่สามารถไปตัดสินผู้ที่ถึงโลกุตตรธรรมได้แล้วนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ